ฉีดยาโอ้โห เยอะเป็นพัน ศพไหนที่ฝังใจน่าจะเป็นพันสายทองพันสายทองนี้คือฝังใจเพราะว่าตอนนั้นซึ่งทำกับสามีไงก็คือเรายังไม่ได้ทำเต็มตัวคือสามีทำอยู่แล้วเราก็มาช่วยแต่อันเนี้ยฝังใจเพราะว่าพันสายทองเนี่ยเดือนหนึ่งกว่าญาติจะมาติดต่อรับศพออกมาคิดสภาพว่าเดือนหนึ่งไม่ได้ฉีดยา ซึ่งเก็บในห้องในช่องเก็บศพอะแล้วก็แบกมาคราวนี้พอเราเดินขึ้นมาพอจะขึ้นถึงกระไดเนี่ยโลงมันจะเอียง พอเอียงปุ๊บมันก็จะเท จนไปถึงปากเตาเลยอันเนี้ยคือฝังใจมากเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งจะเรียนรู้
พอลงเทแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
มันก็โชคดีว่ามันเป็นที่นักโทษเป็นคนแบกออกมาเราเป็นคนยืนดูไงแต่ว่าคราวนี้กลิ่นเนี่ยกลิ่นจากที่น้ำเหลืองน้ำหนองอะไรเงี้ยมันเริ่มเป็นหนอนมันเริ่มเป็นตัวมันก็จะตลบอบอวนไปหมดเลยเสร็จปั๊บมันต้องล้างเลยถ้าไม่ล้างอ่ะคราบอ่ะคราบน้ำเหลืองอ่ะมันมันมันก็จะติดตามพื้นอันนี้ก็นักโทษสี่คนเหมือนกันนักโทษสี่คนดีนะเขาไม่ปล่อยเขาก็เอาศพเข้าเตาปุ๊บมันก็ไปยืนอ้วกกันอยู่ข้างส้วมส่วนพวกพี่ก็ต้องเตรียมเอาใส่ละใส่ยางมาเตรียมล้างเลยอันนี้แหละคือทุลักทุเลที่สุดอันนี้คือประตูแดงสำหรับเฉพาะนักโทษประหารชีวิตออกประตูนี้แม้กระทั่งนักโทษแบกศพก็จะใช้ส่งกันมาห้ามมุดเอาออกด้วยซ้ำให้เฉพาะศพที่โดนประหารชีวิตออกแถบนี้แต่ว่าถ้าเสียชีวิตในเรือนจำก็จะออกแถบข้างหน้าคุก
อันนี้ปิดมากี่ปีแล้วคะ
โอ้โหมันจะจะเป็นจะสิบปีแล้วมั้งดูจากกุญแจดูจากกุญแจสนิมขึ้นเขอะเลย เพราะว่าไม่มีนักโทษประหารชีวิตหลังหลังจากที่ประหารมาแล้วเช้านักโทษก็จะแบกศพ มาตามนี้ เพื่อจะมาเข้าประตูนี้ถ้ายังไม่มีญาติมารับ จะเข้าประตูนี้ อันนี้คือประตูที่เอาศพมาไว้ที่นี่รอจนฝ่ายญาติจะมารับป้อมวันนี้เป็นอ่าป้อมวันนี้ก็จะมีคนดูแต่สมัยก่อนเนี้ยถ้าแบบมันมืดหมดเลยอ่ะใครอยู่ป้อมนี้ไม่ค่อยอยากอยู่หรอกมันน่ากลัว อันนี้คือช่องเก็บศพสำหรับนักโทษที่โดนประหารออกจากคุก จะมาเก็บศพในนี้จนฝ่าจะรอจนฝ่าญาติจะมารับแต่ถ้าญาติ